ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการแก้ปัญหายาเสพติดที่รัฐบาลได้ผนึกกำลังกับศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับ แล้วก็สำนักงานปปสสำนักป้องกันและบำบัดการติดยาเสพติดตำรวจนครบาลนะครับ มีการคิกออฟโครงการเยาวชนรู้เท่าทันป้องกันตัวเองที่ใต้สะพานพระรามแปดนะครับ ก็เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับคดีต่างๆ ให้เด็กและเยาวชนมีความรู้ความเข้าใจสร้างภูมิคุ้มกันทางปัญญาให้กับเยาวชนได้ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับ โดยตั้งเป้าไว้ว่าจะให้ครอบคลุมได้มากถึง สี่ ชุมชนต่อปีนะครับ ก็เพื่อที่จะเป็นต้นแบบในการป้องกันปราบปรามจับกุมและเยียวยาเยาวชนที่กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด และเผชิญกับความเสี่ยงอื่นๆที่ทำให้กลุ่มเยาวชนเข้าไปอยู่ในวงจรสีเทานะครับ ที่มีการค้ายาเสพติดสอดแทรกอยู่เพราะจากรายงานยังมีการจับกุมการค้ายาเสพติดได้จำนวนที่เพิ่มมากขึ้น สี่ถึงห้า เท่านะครับ นั่นก็หมายถึงว่ายังคงมียาเสพติดกระจายอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ แต่ถ้าเยาวชนรู้เท่าทันก็จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ